ครับผมก็สวัสดีนะฮะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผม วันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมาเทรด SiamOption นะครับ นะฮะหาเงินไปเล่นสงกรานต์นะครับ <laughs> นะฮะ เอาหกร้อยเนี่ยแหละครับ นะฮะ หกร้อยก็ จะได้อยู่สี่ร้อยแปดสิบบาทนะฮะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เดี๋ยวไม่ได้ไปเล่นน้ำครับ เดี๋ยวเราจะเทรดครั้งเดียวเลยนะฮะเอาชัวร์ๆนะครับ เทรดครั้งเดียวหก หกร้อยนะฮะ ก็คือได้กำไรสี่ร้อยแปดสิบบาทนะฮะ นะฮะ ได้ปุ๊บก็เลิกเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ผมว่ามันจะลงอีกนะฮะ ลงเลยดีกว่านะครับ ลงไหมฮะ ส่งใจไปสอง ลงแล้วนะฮะไม้ต่อไป เอาฮะ ลงด้วยคนนะฮะ เมื่อกี้ผมว่าจะติดอยู่ข้างบนแล้วนะฮะ ช่วงที่มันยังไม่ถ้ามันทะลุมาสักนิดนึงผมก็จะเล่นแล้วนะฮะ พอดีมันดึงมายาวมากเลยนะฮะ ก็ลองดูครับเนี่ยฮะสี่ร้อยแปดสิบบาทนะฮะ เอาไปเลยจัดไปเลยนะฮะ วันนี้ทำคลิปแป๊บเดียวนะครับทำไม่นานฮะ สักห้านาทีก็พอแล้วฮะ เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกแล้วนะครับเพราะว่าข้างนอกไม่มีเน็ตนะผมไม่ได้สมัครเน็ตไว้นะ นะครับ <coughs> ดูไม้นี้นะฮะ สิบแปดวินะฮะ นะฮะผม ว่ามันจะต้องลงนะฮะ แต่มันก็เสี่ยงเสี่ยงอยู่นะครับเอาแล้วนะฮะห้าวิสุดท้ายจะเด้งขึ้นไหม อย่าเพิ่งเด้งขึ้นนะครับ ปั๊บมาเรียบร้อยนะครับปิดไปแล้วนะฮะสี่ร้อยแปดสิบบาท ครับผม ได้เงินไปเล่นน้ำสงกรานต์แล้วนะฮะ เอาไว้ซื้อของเล่นน้ำสงกรานต์นะครับ ช่วงนี้ก็เราก็จะห่างหายกันไปสักหน่อยนะฮะเพราะว่าเล่นน้ำกัน สองสาม วันนะครับ ก็ ว่างๆก็จะมาอัดคลิปอีกนะฮะ ช่วงนี้ไม่ได้ลงนะครับก็ให้เพื่อนๆเล่นน้ำด้วยความปลอดภัยนะครับสนุกกับการเล่นน้ำนะครับสวัสดีวันสงกรานต์ด้วยนะฮะสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะฮะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการเทรดนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ